สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียน อ่ะ มาดูในจอพร้อมๆกันนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ส่วนประกอบของพืช นักเรียนรู้จักไหมคะ นักเรียนเคยสังเกตไหม ไปไร่ไปนากับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ เคยสังเกตไหมคะว่า พืชหนึ่งต้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ต้นไม้หนึ่งต้นประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่ะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้คือต้นมะเขือเทศ อ่า ภาษาท้องถิ่นบ้านเราต้นอะไรคะ มะกะเทศ แม่นบ่ ใช่ไหมคะ บ้านเราเรียกว่าอะไรคะ ปักเตดเหรอ เรื่องอะไรคุณครูเคยได้ยินแว่วๆ แต่บ้านคุณครูเรียกมะเขือเทศนะคะ อ่า วิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดในหนังสือฟังคุณครูพูดก่อนนะคะ อันแรกเลยที่เขาชี้ไปนะคะ ก็คืออะไรคะ บนสุด อะไรคะที่เขาชี้ไปเลย อะไรเอ่ย ใบนะคะ ใบ เรารู้จักกันดี ใบนะคะ ต่อมาเป็นสีแดงๆ ผลและเมล็ดนะคะ ต่อมาเหลืองๆตรงนี้คือดอกและท่อลำเลียงอาหารน้ำขึ้นไปยังลำต้นใบ ผลก็คือลำต้นนะคะ ตรงนี้คือส่วนของลำต้นนี่ยาวมาหมดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือราก มีทั้งรากแก้ว นักเรียนคะที่เรามองเห็นชัดๆนี่สีขาวๆโคนใหญ่ๆนี่เขาเรียกรากแก้ว ส่วนรากที่แตกแขนงออกไปนี่เขาเรียกเป็นรากฝอยนะคะ รากมีสองแบบมีรากแก้วและรากฝอย อ่ะ นักเรียนคะ มาดูรากแก้วกันก่อน รากแก้วเห็นไหม เป็นโคนเส้นใหญ่ๆนี่เขาเรียกว่ารากแก้วนะคะ นี่รากแก้ว แต่ส่วนที่นักเรียนมองเห็นนี่รากฝอยหรือรากแขนงนั่นเองนะคะ นี่เล็กๆเล็กๆ อ่ะ มาดูรากแก้วกันก่อน เขาบอกว่ารากพืชโดยทั่วไปมีอยู่สามชนิดด้วยกัน อ่ะ มาดูกันค่ะ รากแก้วมีลักษณะช่วงโคนรากที่โต เรามองเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ค่อยๆเลี้ยวลงมาข้างล่างนะคะ จนไปถึงปลายรากเลย เขาเรียกว่าเป็นรากแก้ว รากแก้วคือรากที่เรามองเห็นได้ชัดๆนะคะ เป็นสีขาวชัดๆเลย ต่อมารากแขนง รากแขนงก็คือเป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจากรากแก้ว รากแก้วคือตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า และรากที่ออกมาจากรากแก้ว เขาเรียกว่ารากแขนงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า และรากที่แตกออกมาจากรากแขนงก็คือเป็นรากฝอยอีกทีหนึ่ง เออ เป็นรากฝอยจะงอกออกเป็นกระจุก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  เรามองเห็นในอะไรคะ พืชชนิดใด นึกออกไหม อ่า แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูหน้าถัดมา ท่อลำเลียงอาหารนะคะ ท่อลำเลียงอาหารในลำต้นของพืชจะมีอยู่สองท่อด้วยกันแต่มันจะมีอยู่หลายกระจุกอ่ะอันนี้เป็นท่อเป็นกระจุกที่หนึ่งเป็นกระจุกที่สองกระจุกที่สามแล้วก็กระจุกที่สี่แต่ละกระจุกจะมีสีขาวและสีแดงนะคะให้อ่ะเขาทำสีให้นักเรียนดูเพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นความแตกต่างว่าในลำต้นของพืชเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะประกอบด้วยสีส้มคือท่อลำเลียงอาหารอาหารที่พืชรับประทาน ที่พืชดูดซึมเข้าไปนะคะเนี่ยมันเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อตัวกันเป็นท่อยาวแทรกอยู่คู่กับท่อนะ ท่อลำเลียงน้ำแสดงว่าสีฟ้าคือท่อลำเลียงน้ำส่วนสีส้มคือท่อลำเลียงอาหารแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินรากดูดซึมขึ้นมา เอาไปยังใบให้มันมีการเจริญเติบโตเต็มที่ต่อมาน้ำท่อลำเลียงน้ำเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาวตั้งแต่รากลำต้นจนถึงใบเพื่อลำเลียงน้ำไปแร่ธาตุและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะเพื่อที่จะใช้ในการสร้างอาหาร ใช่ค่ะ พืชต้องดูดซึมแร่ธาตุนะคะเพื่อจะไปสร้างอาหารให้ลำต้นได้เจริญเติบโตใบดกหนาดำอ่ามาดูส่วนของใบใบเป็นโครงสร้างที่สำคัญมากนะคะซึ่งใบมีหลายรูปร่างลักษณะเลยนะคะแต่ใบมีหน้าที่หลักที่ทำหน้าที่เหมือนกันก็คือสร้างอาหาร ใบหายใจและใบคายน้ำนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะว่าใบมีหน้าที่หลักก็คือหนึ่ง สร้างอาหาร สอง หายใจ สาม คายน้ำอ่ะมาดูลักษณะของใบเป็นใบหอก เป็นใบหอก ถ้าใบเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เขาเรียกใบรีอ่ะถ้าใบเป็นอย่างนี้เหมือนวงกลมใบกลมและถ้าใบเหมือนดาวอ่ะเป็นใบหยักนะคะแล้วก็เป็นรูปเรียวยาวลักษณะของใบจะมีอยู่ห้ารูปเลยหลักๆเลยนะคะแต่หน้าที่หลักของเขาก็คือหายใจคายน้ำออกมา แล้วก็สร้างอาหาร โอเคมาดูเซลล์ลำต้นของพืช อ่ะ มาดูนะคะ อ่ะสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าคือน้ำน้ำที่อยู่ในดินรากจะดูดน้ำเข้าไปลูกนี่รากจะดูดน้ำขึ้นไป นี่เขาเป็นลูกศรชี้ขึ้นนี่คือนะ น้ำนะคะท่อลำเลียงน้ำดูดขึ้นไป ดูดขึ้นไปพอดูดขึ้นไปสสูงสุดที่ใบปุ๊บใบคายอะไรออกมาคะคายน้ำออกมาใบคายน้ำใบคายไอน้ำออกมานะคะนี่เห็นไหมเขาบอกอยู่ใบจะคายไอน้ำออกมาพอดูดขึ้นไปปุ๊บใช้เสร็จที่เสร็จใช้เสร็จแล้วสร้างอาหารเสร็จแล้วก็คายน้ำออกมาและใบก็ยังใช้ในการหายใจสร้างอาหารเห็นไหมนี่เป็นผลแล้วนี่ผลแล้วนี่เห็นไหมคะ ต่อมาปากของใบนี่เขาขยายให้ดูนะคะเนี่ยใบหนึ่งใบเนี่ยใบหนึ่งใบเนี่ยจะมีปากใบนะคะนี่ลักษณะของปากใบคือรูเซลล์คุมนั่นเองจะทำหน้าที่หายใจ โดยมีการแลกเปลี่ยนก๊าซทางปากใบและคายน้ำออกมาเนี่ยเห็นไหมช่วงตรงนี้คายน้ำออกมาเหมือนลูกตาเลยเนาะนะคะเออ ถ้าปากใบเปิดจะเป็นแบบนี้นี่มีสีดำๆเห็นไหมคะวัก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 ถ้าปากใบปิดจะเป็นแบบนี้มองไม่เห็นสีดำๆปากใบปิดก็คือคายน้ำไม่ได้ถ้าปากใบเปิดคือคายละอองน้ำออกมาไอน้ำออกมานะคะ ต่อมา มาดูกันนะคะอ๋อมองไม่ค่อยชัดเลยต้องขยายนิดหนึ่ง ขยายก็ยังไม่ชัดอยู่ดี นะคะเนื่องจากว่าคุณครู ถ่ายตอนกลางคืนนะอ่ะ ในใบพืช ที่มีสีต่างๆเห็นไหมคะบางต้นสีเหลืองบางต้นสีแดงนะคะบางต้นสีฟ้ามีใบหลากหลายมากเลยนะคะจะมีสารสีเขียวนะคะใบต่างๆจะมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์อยู่ในใบพืชที่มีสีเขียวนะคะคลอโรฟิลล์เป็นสารที่พืชใช้ในการสร้างอาหารหรือที่เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองอ่ะอันนี้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ สอง คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำนะคะน้ำ เอช ทู โอ น้ำพอบวกกันปุ๊บไปเจอแสงแดดสร้างคลอโรฟิลล์กลายเป็น น้ำตาลกลูโคส บวกกับออกซิเจนนะคะนี่พอพืชได้รับประทานน้ำตาลกลูโคสร่างกายเขาก็เจริญเติบโตเนาะ นะคะอ่ะมาดู ปัจจัยที่ให้ ใช่ไหมคะอ่ะมาดูคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสง เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน พืชจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศทางปากใบเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงส่วนน้ำ พืชจะดูดน้ำผ่านรากอ่าพืชดูดน้ำทางรากและคายน้ำทาง ปากใบใช่ไหมคะคายไอน้ำทางปากใบแต่พืชจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางปากใบ เห็นไหมคะเขาเลยบอกว่าปลูกป่าลดโลกร้อนนี่นักเรียนสังเกตไหมทำไมถึงมีคำขวัญนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าการที่เราปลูกต้นไม้ปลูกป่าให้มีต้นไม้เยอะๆเพื่อที่จะได้ให้ต้นไม้ใบของต้นไม้นั้นช่วยดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีในอากาศ ทำให้มนุษย์หายใจอย่างปลอดโปร่งนะคะเห็นไหมในกรุงเทพไม่ค่อยมีต้นไม้นะ เออมีแต่รถมีแต่แหล่งอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นเราอยู่บ้านนอกเราอยู่ชนบทเราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้ ดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจนะคะนี่แต่ก่อนเนาะต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวนี้เราตัดไม้ทำลายป่าเพราะว่าประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นก็ต้องมีการแย่งแย่งพื้นที่ป่าไม้เพื่อที่จะมาปลูกสร้างบ้านเรือนนะคะอ่ะมาดู อ่ะให้นักเรียนศึกษาเองในหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะตรงนี้นะคะเป็นน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลกลูโคสก็คือส่วนที่พืชสร้างขึ้นนะคะแล้วก็ลำเลียงไปส่วนต่างๆของพืชเพื่อให้เขาเจริญเติบโตจากต้นแค่นี้กลายต้นสูงกว่าเราสูงกว่าพ่อแม่แล้วก็ต้นใหญ่ออกลูกออกผลใช่ไหมคะ ส่วนแก๊ส ออกซิเจนนะคะพืชจะคายแก๊สออกซิเจนออกทางปากใบเหมือนกัน ทำให้อากาศบริสุทธิ์เห็นไหมคะเขาจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทางปากใบเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนมากลายเป็นแก๊สออกซิเจนทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์สังเกตไหมคะถ้าเราไปนอนพักอยู่ใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกว่าเออรู้สึกดีรู้สึกเย็นสบายเพราะว่า ต้นไม้คายแก๊สออกซิเจนออกมาทำให้เรารู้สึก ดีนั่นเองพออ่ะคนเราหายใจคนเราจะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้วก็จะสูด แก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกายใช่ไหมคะดังนั้นพอเราสูด แก๊สออกซิเจนเข้าไปข้างในเราก็จะรู้สึกสดชื่นพอเราปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้ก็จะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนที่เราต้องการเห็นไหมคะเอื้อประโยชน์ต่อกัน ใครไปไร่ไปนาไปนอนตอนกลางวันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าสดชื่นอย่างเงี้ยนอนหลับสบายจังเลยทำไมนอนอยู่บ้านไม่เห็นจะสบายเหมือนตอนไปนอนอยู่ไร่อยู่นาเลยสังเกตไหมคะเออเพราะต้นไม้มันช่วยเราไงคะอ่าอ่ะมาดูต่อมา ส่วนประกอบของดอกนะคะดอกครูยกตัวอย่างมาให้คือดอกชบานะคะดอกชบามองเห็นชัดที่สุดนักเรียนเห็นส่วนสูงสุดไหม ส่วนสูงสุดของดอกชบาคือเกสรเพศเมียนะคะเกสรเพศเมียจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียในดอกชบานะคะดอกชบามีรังไข่มีก้านเกสรเพศเมียที่ติดกันนะคะอ่ะส่วนเกสรเพศผู้ก็ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกันแสดงว่าดอกชบาเป็นดอกไม้ที่มีทั้งเซลล์เกสรเพศเมียและเกสรเพศผู้อยู่ในดอกเดียวกันนะคะการปฏิสนธิมันก็เลยง่ายต่อมามีกลีบดอกตรงนี้คือกลีบดอกเห็นไหมคะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรไว้แล้วก็ยังมีหน้าที่ล่อแมลงอีกด้วยนะคะมีกลิ่นหอมก็ได้มีสีสันสวยงามส่วนใหญ่ดอกไม้มีสีสันสวยงามเพื่อไว้ล่อแมลงนะคะต่อมากลีบเลี้ยงนักเรียนเห็นไหมคะกลีบเลี้ยงก็คือจะอยู่ใต้กลีบดอกห่อหุ้มส่วนของดอกไว้นะคะนี่ให้ยังตูมอยู่นะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ อ่ะต่อมานะคะ อ่ะต่อมา ต่อมานะคะ หน้านี้นะคะในแบบฝึกหัดบทที่สองหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชนะคะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเท่าไหร่คะอ่านักเรียนเปิดมานะคะหน้าที่ยี่สิบเท่าไหร่เอ่ย อ่าใครเปิดเจอแล้วคะ ยี่สิบเจ็ดนะคะเปิดมาในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะอ่ะเราจะมาดูพร้อมกันในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดคือส่วนประกอบส่วนประกอบของพืชขอโทษค่ะอ่ะอย่างที่คุณครูบอกเลยสิ่งที่เขาชี้เข้าไปตรงแรกนักเรียนจำต้นมะเขือเทศได้ไหมอ่าอันนี้คืออะไรคะ ดอกถูกต้องค่ะเก่งมาก ดอกโอ้คุณครูลืมเปลี่ยนสีปากกาดอกนะคะต่อมาเขาชี้ไปตรงนี้คืออะไรคะ ใบ ชี้มาตรงลำต้น ลำต้น ชี้มาตรงราก อ่าใครตอบแบบนี้นะคะถูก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  มีดอกมีใบมีลำต้นแล้วก็มีรากนะคะต่อมาส่วนต่างๆของพืชมีหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะนักเรียนต้องตอบให้ได้นะ นักเรียนตอบเลยค่ะว่ามีหน้าที่แตกต่างกัน อ่ะครูเริ่มต้นให้นะแล้วนักเรียนฟังคุณครูดีๆใช้ทักษะในการฟังแล้วจดลงไปให้ครบนะคะ มีหน้าที่แตกต่างกัน โดย โดยนะคะนักเรียนเริ่มเขียนเลยโดยรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ และช่วยยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดิน ใบ ทำหน้าที่คายน้ำ สร้างอาหารและหายใจ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และเป็นทางลำเลียงน้ำแร่ธาตุและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืช และดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นักเรียนต้องเขียนให้ได้เขียนให้ครบนะคะจบแล้วนะ เขียนให้ครบนะคะที่คุณครูพูดไปเดี๋ยวคุณครูเอามาตรวจนี่มันเป็นความรู้เลยนะคะนักเรียนต้องฝึกใช้ทักษะในการฟังถ้าฟังไม่ทันนักเรียนฟังมาสักแป๊บหนึ่งนักเรียนหยุดแล้วนักเรียนก็ไปเขียนลงในหนังสือพอกดฟังใหม่ก็อ้าวเขียนต่อไปอีกแป๊บหนึ่งก็เอาไปเขียนลงในหนังสือนักเรียนจะได้ทำได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนมาเจอในคลิปถัดไปกับหน้าที่สามสิบนะ